อาถรรพ์วิชาเดินวนเวียนอยู่ในป่า หาทางออกไม่ได้ หลวงปู่ชูวัดนาคปรก หลวงปู่ชูวัดนาคปรกเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ชาวบ้านในละแวกวัดรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงต่างพากันกล่าวถึงเกียรติคุณของท่าน ตามประวัติบันทึกว่าบ้านเดิมท่านเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช เกิดเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหนึ่ง โยมบิดาชื่อคง โยมมารดาไม่ทราบนาม โยมบิดามีอาชีพค้าขายมีเรือโกลนล่องมาจากนครศรีธรรมราชมาค้าขายที่กรุงเทพ ต่อมาได้โยกย้ายถิ่นฐานมาตั้งรกรากที่จังหวัดธนบุรีในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบสอง ได้บรรพชาอุปสมบทณพัทธสีมาวัดทองนพคุณ อันเป็นสำนักสอนกรรมฐานที่มีชื่อเสียงมากในสมัยนั้น หลวงปู่ชูท่านได้ศึกษาทางด้านนี้รวมทั้งจิตใจฝักใฝ่ในด้านพุทธาคมและไสยเวทมาตั้งแต่รุ่นหนุ่ม จึงมุ่งมั่นศึกษาวิชาต่างๆแต่ละแขนงจนกระทั่งเชี่ยวชาญว่ากันว่าท่านยังเป็นศิษย์เรียนวิชาจากสำนักวัดระฆังโฆสิตารามอีกด้วย ต่อมาท่านได้ลาสิกขาเพื่อสะดวกแก่การเดินทางไปศึกษาวิชาต่างๆ ท่านได้ไปขอศึกษาวิชากับท่านอาจารย์พลับวัดชีตาเห็น วัดชีโพในปัจจุบันจังหวัดอยุธยา หลังจากกลับมาเยี่ยมบ้านและท่านได้แต่งงาน ท่านก็ได้ใช้ความรู้ทางด้านสมุนไพรใบยาและเวทมนต์คาถาที่ได้ร่ำเรียนมา ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยากเป็นที่เลื่อมใสของชาวบ้าน พากันเรียกท่านว่าพ่อหมอชูภายหลังท่านเกิดเบื่อหน่ายในโลกีวิสัย มองเห็นความไม่เที่ยงแท้ของสังขารจึงได้อุปสมบทอีกครั้งหนึ่ง ที่วัดนางชีเขตภาษีเจริญ วัดปฏิบัติปฏิปทาของหลวงปู่ชูว่ากันว่า ท่านเป็นพระที่เรียบง่าย ไม่โอ้อวดตนว่าเป็นผู้วิเศษ มีความรู้ความสามารถเหนือผู้อื่น แต่กลับมีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีคุณธรรมสูงเป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นที่รักเคารพของบรรดาศิษย์ มีเรื่องเล่ากันว่าหลวงปู่ชูเป็นพระอาจารย์รูปเดียวที่พระภาวนาโกศลเถระ หรือหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง พระเกจิอาจารย์ชื่อดังกล่าวยกย่องว่าเก่งทางไสยศาสตร์และวิชาแพทย์แผนโบราณ ว่ากันว่าถ้ามีคนตลาดพลูไปขอของดีจากหลวงปู่เอี่ยม ท่านจะบอกให้มาเอาจากหลวงปู่ชู ในทางกลับกันถ้ามีคนบางขุนเทียนมาขอของดีจากหลวงปู่ชู ท่านจะแนะนำให้ไปขอจากหลวงปู่เอี่ยม หลวงปู่ทั้งสองนี้ต่างก็ให้ความเคารพซึ่งกันและกัน ต่างก็รู้วาระจิตกันดี และมักจะไปมาหาสู่กันเสมอ หลวงปู่ชูท่านจะให้การอบรมพระภิกษุสามเณรในวัดเป็นอย่างดี ท่านจะมักเทศนาให้ชาวบ้านฟังเสมอๆว่า ให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม ประกอบอาชีพทำมาหากินสุจริต สมัยก่อนวัดนาคปรกและบริเวณโดยรอบเต็มไปด้วยป่าครึ้ม ชาวบ้านประกอบอาชีพกสิกรรม ทำสวนผลไม้และปลูกหมากพลู มีมากจนคนขนานนามว่าตลาดพลู การคมนาคมในสมัยก่อนยังใช้เรือเป็นพาหนะ ไฟฟ้าประปายังไม่มี ตกค่ำก็พากันจุดใต้และตะเกียงเพื่ออ่านคัมภีร์และหนังสือธรรมะ เป็นกิจวัตรประจำวัน มีเรื่องเล่ากันว่า วันหนึ่งขณะที่หลวงปู่กำลังดูหนังสือทบทวนปาติโมกข์โดยจุดตะเกียงวางไว้บนโต๊ะใกล้หน้าต่าง มีชาวบ้านที่เดินมาด้วยกันบอกเพื่อนที่มาด้วยกันว่าเอาตะเกียงพระส่องทางดีกว่ามืดมากอีกคนก็เห็นพ้องด้วยก็พากันมาตรงหน้าต่างกุฏิหลวงปู่คนหนึ่งเอื้อมมือไปหยิบตะเกียงแต่หยิบไม่ถึงก็บอกเพื่อนให้หาไม้มาเขี่ยทำให้หลวงปู่รู้ว่ามีคนจะมาเอาตะเกียงด้วยความเมตตาของท่านแทนที่จะร้องทักขึ้นกลับนั่งเงียบเสียแล้วใช้เท้าดันตะเกียงไปชิดริมหน้าต่างเพื่อจะได้หยิบสะดวกทั้งสองคนจึงขโมยตะเกียงของท่านไปได้อย่างง่ายดายเมื่อไม่มีตะเกียงก็ไม่สามารถอ่านหนังสือได้จึงจำวัดพักผ่อนจวบจนรุ่งสางเสียงไก่ขันได้เวลาที่ท่านจะต้องตื่นขึ้นมาทำวัดเช้าและนั่งสมาธิเป็นประจำทุกวัน ขณะที่กำลังถือกระบวยจะตักน้ำล้างหน้าก็มองเห็นแสงไฟริบหรี่วนไปวนมาอยู่ในสวนซึ่งท่านก็ไม่ได้สนใจว่าชาวบ้านกำลังทำอะไรเข้าห้องครองจีวรและสังฆาติเตรียมสวดมนต์ก็ได้ยินเสียงคนมาร้องเรียกอยู่หน้ากุฏิท่านจึงเปิดประตูออกดูเห็นชายสองคนถือตะเกียงของท่านกำลังนั่งคุกเข่าประนมมืออยู่พอเห็นท่านก็ก้มลงกราบด้วยความเคารพพร้อมกับพูดขึ้นว่าหลวงปู่ครับลูกขอขมาลาโทษลูกทำผิดอย่างใหญ่หลวงที่ขโมยตะเกียงของหลวงปู่ไปลูกเดินวนเวียนอยู่ในบริเวณวัดทั้งคืนหาทางกลับบ้านไม่ถูกเลยขอหลวงปู่จงยกโทษให้ลูกด้วยเถิดครับ หลวงปู่ได้ฟังจบก็ยิ้มอย่างมีเมตตาและกล่าวขึ้นว่าหลวงปู่ให้อภัยถ้าเธอมีโทษเพราะเรื่องนี้ความมืดภายนอกจากการสิ้นแสงอาทิตย์และเดือนดาวยังจิตใจของคนเราให้มืดบอดไปด้วยเขาเรียกว่ามืดทั้งภายในแต่ถ้าผู้ใดสามารถกำจัดอวิชชาตัวที่ทำให้ไม่รู้หมดสิ้นไปผู้นั้นก็จะสว่างทั้งภายนอกและภายในหลับอยู่ก็รู้นอนอยู่ก็เห็นไม่จำเป็นต้องมีตะเกียงนำทางขอให้เธอทั้งสองจงสว่างเห็นทางกลับบ้านอยู่กับครอบครัวอย่างเป็นสุขเถิด ข้อความที่หลวงปู่กล่าวกินใจของคนทั้งคู่ต่างพากันก้มลงกราบด้วยความเคารพศรัทธาพร้อมกับเอ่ยปากขอฝากตัวเป็นศิษย์แล้วลากลับบ้าน ทั้งนี้ท่านได้มรณภาพอย่างสงบเมื่อวันพุธแรมห้าค่ำเดือนยี่ปีจอ พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รวมสิริอายุได้เจ็ดสิบหกปี